แล้วก็เป็นอยู่เหรอ
อันนี้สีสีสีขาวอยู่เนี่ยยังยังไม่เท่าไหร่นะแต่แต่แต่ถ้าออกสีดำเนี่ยเนื้อสัตว์เนี่ยต้องงดแล้วนะนะครับเนื้อสัตว์โปรตีนเนี่ยต้องงด
แล้วดำๆนั่นอะไรทุกคน
แต่เราไม่ให้อาหารมันให้มัน
อะไรดำนี่คือลำไส้สกปรกฮะ ตะกั้นในลำไส้อะที่มันลอกออกมานะฮะ
เปลี่ยนหม้อกรองอากาศ
นิ้วในตับนะฮะดูนะดูก้อนนี้ฮะ
โอ้ก้อนใหญ่
ดูนะครับ ดูนะฮะ นะฮะ
เม็ดเม็ดเม็ดเลยเหรอ
ถ่ายของเราเดี๋ยวก็ไป
มีอะไรพอก
ไม่ไม่พ้นหรอกถ่ายวิดีโอ
ดูดิ
สีออกคำ
แต่คนนี้เขาก็มีเซลล์มะเร็งเหมือนกันไหมเห็นเป็นเส้นๆน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมโอ้นี่ดูสิของเม็ดใหญ่มาก
อู้ทำไมเยอะ
เม็ดใหญ่นะฮะเม็ดใหญ่นะครับดูนะฮะ
อยู่มา
น่ากลัวมากอ่ะ
มันอยู่มานาน
นิ้วในตับนิ้วในถุงน้ำดีนะฮะเนี่ย ดูนะขาดูนะขอบนะน้ำมันนะ
ครั้งเนาะ
ใช่แล้วก็มีไขมันเสียจากตับนะฮะดำๆนะฮะ ของทอดของมันนะฮะอย่างเงี้ยชอบชอบทานนะครับ นะฮะ
อร่อย
ของคนไหนครับของคนนี้ป่ะ
ดูเนี่ยก้อนใหญ่มาก
นี่คืออะไรใหญ่มาก
อันนี้นิ้วเหรอ
ครับอันนี้นิ้ว
มีเซลล์ก่อมะเร็งนี่หมายความว่าไงอะหมายความว่า
ทุกคน
เซลล์ก่อมะเร็ง
มีทุกคน
มันสามารถไปก่อเป็นมะเร็งได้ถ้าเราไปให้อาหารกระตุ้นมันมันก็จะกลายเป็นมะเร็ง นะคะ ตัวเนี้ยเซลล์คำว่าเซลล์ก่อมะเร็งนะคะ
ของผมไม่มีออกมา
มีชื่อค่ะอ๋อไม่ใช่ก็คือว่าคนที่เขาอยากให้ตรวจไงเขาก็จะมาตั้งไว้
แต่สีเห็นไหมนะสีจะไม่เหมือนกันนะฮะ
นี่ของผมไม่มีออกมา
สี
แล้วสีเหลืองสีเขียว
ก็คือ
ไขมันมัน
ฮะตะกัน
สกปรกคือลำไส้เล็กใช่ไหม
ใช่ครับทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แหละมันเป็นตะกั้นที่มันที่เรากินอาหารพวกผัดพวกทอดมากๆมันไปเคลือบเนื้อสัตว์พวกโปรตีนอย่างเงี้ยแป้งขัดขาวมันจะไปเคลือบเห็นไหมมันเคลือบหนาหนาขึ้นหนาขึ้น
คุณออส
ของ
การกินแป้ง
เป็นวุ้นเหรอ
ไม่ใช่ที่เป็นเส้น
ดูนะฮะเนี่ยนะฮะ
เนี่ยดูสิ
อันนี้คือจะเบิกทางก่อน
ว่ามันเอาเดินออกดู
ครั้งแรก
ดูนะเนี่ย
อะไร
ลำไส้สกปรกนะฮะดูนะตือหวนนะดูนะฮะมันลอกออกมานะฮะ
ลอกออกมาดูสิ
แล้วเนี่ยนะมีเซลล์ก่อมะเร็งนะ
เยอะ
อันนี้อันนี้ก็จะชัดนะเนี่ยเซลล์เซลล์ก่อมะเร็งก็จะชัดนะครับ
เซลล์ก่อนจะสีไม่เข้มเนาะ
เนี่ยนะเนี่ยฮะเห็นไหม เป็นวุ้นเป็นเห็ดหูหนูเนี่ยนะฮะ
นั่นไม่ออกมาจากดีไตมั่งเลยเหรอ
ใครใครที่มีความเสี่ยงเอามาดูก่อน
อันนี้นะไม่แน่นะตอนเย็นอาจจะออกนะอันนี้มันมันเปิดทางก่อนนะเนี่ยไขมันนะ
บรรยายว่าพอ
แล้วก็มีเซลล์ก่อมะเร็งก็เยอะนะ
เซลล์ก่อมะเร็งก็มี
นะเนี่ยดูนะฮะเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยมันลอยลอยอยู่ตรงกลาง
ลำไส้ยังไม่ออกใช่ไหม
ลำไส้มี
ลำไส้มีแล้วเนี่ยเป็นเส้นเลยเนี่ยโอ้โหเป็นเส้นเลยดู
มันทำให้เห็นนะเยอะ
เห็นไหมลำไส้นะครับลำไส้สกปรกนะฮะเนี่ย
มันออกมาจากก้นเรา
โอ้ my god
ครับดูนะฮะ
ต้องเปลี่ยนวิธีกินแล้วอย่างเงี้ย
ครั้งแรกใช่ไหม
พระเจ้า
โอ้ my god โอ้ my god
มากเลย
โอ้เป็นเส้น
กินอะไรก็เป็นอย่างนั้น
สีสวยงามมาก
มรกตไว้สวยไม่ได้
เนี่ยนะฮะเนี่ย
ถ่ายรูปเก็บไว้หา
ยังเขาเรียกว่ามันเป็นนิ่วน้ำดีเห็นไหมฮะนิ่วคอเลสเตอรอลนิ่วน้ำดีเห็นไหมนะบางอันก็ยังยังไม่เป็นก้อนดีไหมแต่นี่ก็เป็นก้อนแล้วนะครับเนี่ยอันนี้นิ่วจากถุงน้ำดีเนี่ยนี่แหละฮะที่ว่าแข็งๆแล้วมันออก
แต่ถ้าคน
อันตราย
ไม่มีมันก็จะไม่ออกมาไม่มีอะไร มันต้อง
ไม่มีหรือไม่ออก
มีแต่มันยังไม่ออก
ไม่มีก็ไม่ออกสองอย่าง
มันยังไม่ออก
ก็มี นี่ลอยๆอยู่เนี่ยก็คือเซลล์ก่อมะเร็งนะฮะเนี่ยเป็นวุ้นๆเป็นเห็ดเห็ดหูหนูขาวเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะพอกระตุ้นขึ้นมานะฮะมันจะอยู่กลางๆเห็นไหมฮะจะลอยลอยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเยอะนะฮะเนี่ยออกเยอะดีนะครับออกมาเนี่ยมันดี
เซลล์มะเร็งออกได้
นี่ก็เป็นไขไขมันจากลำไส้ใหญ่นะฮะเนี่ย
ไขมันก้อน
ดูนะเนี่ย
ไขมันไหนไขมัน
ไขมันจากตับนะข้างหน้าดำมาพลิกข้างล่างเหลืองอ่อยเห็นป่ะ
ผมใหญ่
เห็นไหมเป็นก้อนเลยเห็นไหมเดือนเห็นไหม
ตัวก็ผอม
ดูนะฮะนี่นะฮะ
ดูดิ
เยอะของผม
อยู่นะเนี่ยเป็นก้อนนะเนี่ย
ของคนไหนอะ
เป็นครึ่งโลนะเนี่ย
พี่เหรอโอ้
นิ่วถุงน้ำดีก็เยอะ
ผอมผอมแต่กินเก่ง
มองเห็น
สุขภาพแข็งแรงครับ
มันมัน
ชอบกินของมันเลย
ของผมก้อนใหญ่สองก้อน
อันนี้ก็เป็นไขมันจากลำไส้ใหญ่
ลำไส้ดำๆเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยอันนี้เป็นไขมันจากลำไส้ใหญ่นะฮะเนี่ยออกเป็นก้อนนี่มีมีเซลล์ก่อมะเร็งด้วยนะดูนะดูมีเซลล์ก่อมะเร็งเยอะนะเนี่ย
ผมไม่ได้ใส่น้ำเลย
เห็นไหมฮะเนี่ยนะฮะนี่นะฮะดูนะอันนี้จะชัดนะครับเนี่ยเห็นไหมลักษณะ ดี เอ็น เอ เซลล์แต่ละคนเนี่ยมันจะต่างกันเห็นไหมเหมือนแมงกะพรุนเหมือนเห็ดหูหนูเห็นไหมฮะนี่คือเซลล์ก่อมะเร็ง
ไม่ยาวอะไรนะอันนี้
ครับนี่นะฮะ
ก็สองเนี่ยครั้งที่สามเนี่ย
ครั้งที่แล้วเหรอเนี่ยแหละครั้งที่สามแล้วเนี่ยเป็นไงมั่ง
อันนี้อันนี้ลอยลอยอยู่บนบนนี่นะจะเป็นไขมันเสียจากตับนะฮะเนี่ยเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะยังมีอยู่นะฮะดำๆเนี่ยนะเยอะนะฮะ
นี่ครั้งที่สามแล้ว ครั้งแรกเยอะไหมคะ ครั้งแรกมีอย่างนี้ไหมคะ
เยอะทุกไฟอ่ะ
ต้องค่อยๆเอาออก
ดูสิมันออกมาได้ยังไงอ่ะ
ไขมันจากลำไขมันจากลำไส้นะฮะเนี่ยไขมันจากลำไส้ตะกัน
กล้ากินมันเลย
ดูนะ
ดูดิดูดิ
เนี่ยนะไขมันจากลำไส้นะที่มันเกาะ
เลิกมันไปกินได้แต่สลัดแล้วคุณแอ๊
ลำไส้สกปรก
ลำไส้เล็ก
ครับชุดนี้มีเซลล์ก่อมะเร็งออกมาเยอะเหมือนกัน
แล้วก็มีเซลล์มะเร็งออกมานะ
ไหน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 
ประสบผลสำเร็จ
นี่นะเนี่ยนะใสๆนะใสๆอย่างนี้นะเห็นไหม
เดือนครึ่งเหรอขนาดเดือนครึ่งอะนะ
โอ้ว้า
ใหญ่มาก
มีจากลำไส้
อันนี้ก็เป็นรอยๆอยู่ข้างบนนี้ก็คือเป็นไขมันไขมันเสียจากตับนะฮะเนี่ยเป็นริ้วๆ
ของคุณแอนอุ๊ย
ส่วนมากคนมาครั้งแรกจะลำไส้ออก
อันนี้อันนี้เป็นนิ่วจากตับนะฮะ
แล้วยังบอกว่าคุณแอนตัวเล็กจะมีเหรอ เยอะ
นิ่วคือคือนิ่วนิ่วจากตับนะครับ
นิ่วตับด้วยถุงน้ำดีด้วยมีไหมอะ ลงอาหาร โอ้นิ่วจากตับ
อันนี้เป็นนิ่วจากตับนะ
นิ่วจากตับ
รู้หรอมันเป็นใช่ค่ะดำดำขูขาวขูขาว
โอ้โห
ก้อนใหญ่อะ
มุมคนเมื่อกี้เดี๋ยวช่องนิ้วโป้ง
นั่นคือนิ่วจากตับอะคะ
ดูดิ
อันนี้
ดูดิ
อันนี้
ใหญ่มาก
อันนี้เป็นไขมันจากลำไส้ใหญ่นะตะกั้นคราบที่มันเกาะอยู่ผนัง
นี่อะไรนะคะ นี่ไขมันเหรอ
ครับ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
ไขมันจากลำไส้ใหญ่นะฮะ
เป็นคนทานมันด้วยหรือเปล่าคะต้องสัมภาษณ์
อ้าวเหรอแล้วมัน
เจ๊งเหรอ
ไม่ได้แล้วเจ๊งแล้วค่ะ
นิ่วจากตับนะฮะ
นิ่วจากตับแก
มีนิ่วจากตับนะฮะเยอะนะฮะเนี่ย
นี่ดูสิ
เป็นเป็นร้อยนะเนี่ยเป็นหลายร้อยนะครับ
หวางนี่เดี๋ยวแกกลับไปบ้านแกจะมีออก
นี่นะครับดูนะฮะเนี่ย
เยอะเลย นะแกหันไปมองคอห่านด้วยนะก่อนจะกดชักโครกอ่ะแกจะเห็น
เนี่ย
ขึ้นเราขึ้นมาไหนถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อ่านะเนี่ยนิ่วจากตับนิ่วจากถุงน้ำดีก็มีนะเขียวๆนะ
ด้วยนะคะ
มีมาด้วยนะเนี่ยนะฮะ
แกดูแม่แก
ดูนะครับ
มรดกมรดก
นะ
ฉันจะได้แบบนี้ว่าที่แล้วก้อนนี้ใหญ่อย่างนี้กว่านี้อีกนะที่พอกตับอันเนี้ยจุดเดือนที่จะบอกเดือนเห็นไหมข้างหน้ามันจะสีเข้มข้างหลังมันจะเป็นสีขาว
เยอะมากนะ
เนี่ยดูดิ
ขนาดครั้งที่สาม
นี่อะไร
ครั้งที่สามนะ
อันนี้คือเป็นไขมันเสียจากตับนะฮะ
ไขมัน เสียจากตับไง
เนี่ยนะฮะไขมันเสียจากตับนะฮะเนี่ยสะสมเป็นก้อนแล้วนะนะครับเหมือนถ่ายน้ำมันเครื่องนิดๆสีดอกคล้ำๆนะของผัดของทอดอย่างเงี้ย
เขายังเหลือง
แต่รอบนี้เหลืองนะคุณเล็กคุณติ๊กนะงวดที่แล้วแบบเนี่ยเดินดูของเจ๊ดิ
มีเม็ดเลือดแดง
ที่เสีย
อ่า
ที่หมดอายุเหรอ
เม็ดเลือดแดงหมดอายุด้วย
มันออกมานี่ดีใช่ไหมคะ
ครับดีฮะมีทุกคน
เนี่ยเดินเห็นไหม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 เดินด้านพอพลิกไปด้านในปุ๊บเนี่ยไขมันพอกตับใช่ปะ
อ่า อันนี้เป็นไขมันพอกตับนะฮะเนี่ย
หมอดู
ไขมันพอกตับด้วยเหลืองๆออกมานะฮะ
ยังไม่มีใครเป็นมรกต
แล้วถ้าสีเขียวแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็เขียวเลย
สีเขียวเนี่ยคือคอเลสเตอรอลเนี่ยว่าไขมันสูงเนี่ยคือนิ่วอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
นี่ออกมาเลย
นี่เป็นเป็นนิ่วจากถุงน้ำดีนะฮะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนะ
แล้วที่บอกเป็นหมอตรวจเจอนิ่วในไหน
นี่นะฮะ
ถุงน้ำดีป่ะ
นิ่วในถุงน้ำดีนะฮะจะกลม
เนี่ยหมอนัดเขาไปผ่านิ่วถุงน้ำดีอยู่นะเนี่ย
เนี่ยนะเนี่ยออกมาแล้วนะฮะเนี่ย
เออเขาเรียก
แล้วดูนะ
ทำตรงนี้จะได้ไม่ต้องไป
มัน มันเลยนะฮะดูเนี่ยเนี่ย
มัน
น้ำมัน
ย่องเลย
เนี่ยนะมันออกมาเนี่ยนะ
ลำไส้
ไขมันสูงด้วยใช่ป่ะ
ไขมันสูงด้วย
เนี่ยนะฮะเนี่ยนิ่วถุงน้ำดีออกมาหลายเม็ดเหมือนกันเย็นนี้อาจจะออกมาเยอะก็ได้
อืม
ลองดูนะ
หมอนัดตัดแล้วเหรอคะ
หมอนัดไปทำผ่าตัดแต่เขาหนี
นี่นะครับ
แต่ไม่ทำ
เห็นไหมฮะ
หมอนัดแต่
อันนี้ก็ลำไส้สกปรกนะฮะ
โอ้โหซอโอ้โหลำไส้ของซอเป็นเส้นเลย
ออกมานะ ถ้าเอามากลางเนี่ยยาวนะเนี่ยดูนะฮะเนี่ยเห็นไหมพอเขี่ยเขี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มยาวแล้วสยายขึ้นนะฮะโอเคฮะมีเซลล์มีเซลล์ก่อมะเร็งด้วยนะฮะ
อืมใส่ใส่แต่เมื่อกี้ของหม่ำไม่มีเนาะ
วุ้นๆนะวุ้นๆเนี่ย
ไขมันไม่มีเลย
เป็นโอ้โหภาวะที่แบบ
เขามีปัญหา
เนี่ยเนี่ยนี่เป็นเป็นเป็นเนี่ยนะไขไขไขมันแบบ
สมัยก่อนกินเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกิน
เนี่ยเป็นเป็นไขมันแบบพอกตับมาเลยฮะเนี่ยแทรกเซลล์ตับนะฮะ
เนี่ย ตับมีปัญหา
ครับเนี่ยนะฮะดูนะฮะเนี่ยโอ้โหนะ
เยอะใช่ไหม
เยอะมาก
เยอะมากนะฮะเนี่ยดูนะเป็นริ้วๆเลยนะเนี่ย
ไม่เหมือนใครเลย
ดูแล้วไม่เหมือนใครเลยนะเนี่ย
ไม่มีเส้นเลยเดือนนี้ของเดือนแปลกมาก
อันตรายเคยเห็น
มีมีภาวะแบบเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับตับใช่ไหม
กระเพาะปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมฮะตับอะไรเงี้ย
ต้องไป ดูอย่างอื่นก็ไม่ร่างกายก็ปกติ
แต่เขาเป็นคนชอบเป็นโรคภูมิแพ้แพ้
คือจะชอบตาแดงแล้วผิวจะแห้งขึ้นมาเหมือนหนังแห้งๆ
นี่แหละโรคของจากตับเหมือนเจ๊
เหมือนเหมือน
เจ๊เป็น
คุณเอกคนหนึ่งเลยเนี่ยลักษณะคล้ายเคียงกัน
โอ้เดือน
เป็นไขมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันไม่ย่อยไม่สลาย
มันไม่สลายหรอก
เนี่ย
เนี่ยเมื่อก่อนชอบกินแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินนะนี่นานมาก
เนี่ยเดือนดูดิเดือนนี้
ที่พูด
อะไรนี้เป็นภาวะแบบ
น่ากลัวไหม
เนี่ยอันนี้มันก็เหมือนเหมือนเซลล์เซลล์ก่อมะเร็งนั่นแหละ
หา
แต่สีมันเริ่มเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
เหรอตรงไหนอะคะ
จากสีขาวเป็นสี
จากสีขาว
สีมันจะเริ่มคล้ำขึ้น
มันคล้ำขึ้นแล้ว
นะเนี่ยนะฮะเนี่ยนะครับ
แล้วเซลล์มะเร็งเหรอ
ใช่ครับเซลล์ก่อมะเร็ง
เซลล์ก่อ
ถึงขั้นสาม
นี่ไขมัน
เล็กลองเอาช้อนให้เขาดูหน่อยว่ามัน
แห้งวิเคราะห์นั่นดิ
ฉี่
เห็นชัดดี
จะเป็นลมเมื่อเช้า
เหมือนปิงทะเล
โอ้ดูนะเนี่ย
ฉี่ก่อน
กลิ่นนะฮะไขมันไขมันเสียจากตับนะฮะเนี่ยนะ
พี่เอาน้ำใส่
แห้งจะกิน
มีมีภาวะเคยกระแทกไหมกระแทกอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนานมาแล้วเงี้ยฮะมีไหม
ก็กระทบกระเทือนกระแทกอะไรแรงๆมาเงี้ย
แต่นั่นไม่ใช่ไม่น่าไม่น่าจะเป็นเลือดเสีย ไม่น่าจะเป็นเลือดเสียหรอก
ไม่น่าจะใช่
เป็นไขมันเสียจากตับเห็นไหมฮะที่มันดึงออกมาเห็นไหมฮะที่มันค้างอยู่ตั้งเป็นสิบปีเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นภาวะไขมันพอกตับนะฮะเนี่ยดูนะฮะไขมันพอกตับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องอะพี่เนี่ยใครไม่เคยเห็นดูนะจาระบีนะคะ
ไขมันตับ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
เนี่ยไขมันเสียจากตับนะฮะเนี่ยลอยเป็นแพเลยนะฮะ
พี่แหม่มมาแล้ว
ดูนะฮะดูเม็ดใหญ่นะเนี่ยนิ่วจากถุงน้ำดีนะเนี่ยปวดหลังปวดอะไรอยู่ไหม
เขียว
นะฮะเนี่ย
เขียว
นะฮะดูนะฮะเนี่ยนี่นะฮะเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะเนี่ย
นิ้วถุงน้ำดีเหรอคะ
นิ่วถุงน้ำดีไขมันเสียจากตับ
ออกเร็วนะครั้งแรก
อ่านะฮะออกออกเร็วนะเนี่ยถือว่ามาเร็วอันนี้ก็เป็นไขมันจากจากลำไส้ใหญ่นะครับเนี่ยนะฮะพร้อมกับไอตัวรีท็อกนะฮะมันกวาดออกมาเนี่ยเห็นไหมครับดูนะฮะเนี่ยนะฮะก้อนเยอะนะครับเนี่ย
รู้สึกตอนมันหลุดออกมา
นะครับ
ปลืดเหมือนเงินเดี๋ยวมันเยลลี่อะ
ดำๆเขียวๆลอยๆนี่คือไขมันเหรอ
ใช่ครับเนี่ยดำๆ
ไอ้เม็ดเขียวๆอ่ะถุงนิ่วถุงน้ำดี
แล้วดำๆ
ไอ้ดำๆ
ดำๆนี่คือไขมันเสียจากตับนะฮะชอบทานประเภทของทอดของผัดอะไรเงี้ย
ทาน
นะฮะ
ติดมันของทอดไม่ชอบ
อ่าเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยทั้งนั้นแหละครับเนี่ย
แล้วคนกินเหล้านี่เป็นด้วยไหมคะ
ก็คนกินเหล้าเนี่ยภาวะมันมันมันจะอีกอย่าง
ไม่มีตัวอย่างมา
มันมันไม่เหมือนกันเลยฮะอย่างคนกินสิบคนมาเนี่ยเลือดเสียที่มันไปอยู่ที่ตับนั่นเนี่ยดูนะเนี่ยแล้วกลิ่นเนี่ยกลิ่นครับใช่ฮะครับ มันบอกได้นี่นี่คือเซลล์ก่อมะเร็งนะฮะเนี่ยนะฮะมันวุ้นเหมือนเห็ดหูหนูนะฮะเป็นวุ้นเลยนะฮะแมงกะพรุนนะฮะนี่นะฮะมันจะตักไม่ติดนะฮะเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นวุ้นๆนะฮะนะครับ
แต่ขายังไม่ยาว
นะฮะใช่ครับ
ต้องมาดูต้องมาดูถึงจะรู้ว่าตัวเองเป็น
นี่อายุเท่าไหร่ฮะเนี่ย
สิบแปด
เห็นไหมครับ
ไขมัน
บอกว่า
สะสมแล้ว
เด็กที่อยู่ในเมืองอย่างเงี้ยนะฮะการสะสมเขาจะเร็วเห็นไหมฮะดูนะครับดูไขมันนะฮะของทอดของของทอดของผัดเนี่ยนะฮะ
ไขมันลำไส้
อาหารที่เป็นเกี่ยวเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเนี่ยนะฮะเนี่ย
ถ่ายหน่อยดีคะเดี๋ยวเอ้ยแกถ่ายได้แล้ว
เพราะว่าอื่นก็ยัง
ดูสีดิฮะเนี่ย
สีแดงนี่หมายถึงว่าอะไรเป็นเลือดเลือด
เนี่ยสีสีสีเนี่ยยังยังไม่มั่นใจนะสีสีออกมาลักษณะเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าเขา
เหมือนสีชา
ว่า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 เขาเนี่ยไอ้นี่หรือเปล่า คือลำไส้มีปัญหามาหรือเปล่า
มีเซลล์ก่อมะเร็งแล้วเหรอ
มีมีเซลล์ก่อมะเร็งด้วยนะฮะดูนะฮะขนาดอายุขนาดนี้นะฮะดูนะ
เป็นแมงกะพรุนแมงกะพรุน
ดูนะฮะเนี่ยครับ
ขาว
อ่าออกมาดีแล้วนะครับอืมนะฮะเนี่ย
มาสักก่อนนะดีแล้ว
ปวดปวดเมนปวดท้องเมน
เวลานี้ก็ปวดมากเลย